คุณอยากเรียนรู้ภาษาสวีเดนให้เร็วขึ้นเก่งขึ้นไหมคะ มาฟังเทคนิคตรงนี้เลยค่ะ ครูบี่บีมี เจ็ด เทคนิคจะมาบอกคุณนะคะ เทคนิคแรกคือให้คุณสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองในการที่จะเรียนภาษาสวีเดน แรงจูงใจนี้ก็เช่น คุณอยากมีแฟนเป็นชาว Swedish คุณควรจะเริ่มเรียนรู้ภาษา Swedish จริงไหม หรือคนที่กำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ที่ประเทศสวีเดน คุณต้องมาอยู่ในประเทศสวีเดน เพราะฉะนั้นคุณควรจะเริ่มศึกษาหาความรู้เรียนภาษาสวีเดน เพื่อที่คุณจะได้มาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือคนที่มาอยู่ในประเทศสวีเดนแล้ว แล้วเริ่มเรียนภาษา ก็ควรจะมีแรงจูงใจว่าอยากจะพูดได้ อยากจะสื่อสารกับคนอื่นได้ คุณพยายามหาแรงจูงใจให้ตัวเองในการที่จะเรียนภาษาสวีเดน แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน นั่นคือเทคนิคแรก เทคนิคที่สองก็คือให้อ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า ครูบี่บีทำอย่างนี้มาแล้วค่ะ ตอนที่ครูบี่บีย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนใหม่ๆ ครูบี่บีอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า หนังสือพิมพ์ คูปอง ใบปลิว ใบโฆษณาต่างๆ อ่านทุกอย่าง เขาแจกอะไรใบปลิวเห็นตรงไหนก็เอามาหยิบอ่านแล้วก็เขียน มาจดเป็นคำศัพท์ ครูบี่บีหาคำศัพท์ทุกวันอย่างน้อยวันละ ยี่สิบ คำนะคะ เขาได้มีการวิจัยแล้วจาก professor ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ของมหาวิทยาลัยสต็อกโฮล์ม professor ทั้งสองท่านชื่อ มัส มีระบาย แล้วก็อิงวา รุ่นบาย ทั้งสองท่านเนี่ยเขาได้เคยศึกษาว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ควรจะมีคำคลังคำศัพท์ในสมองตัวเองอย่างน้อย ห้าหมื่น คำ เพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยตัวเองนะ หมายถึงว่าไม่ต้องมีคนอื่นช่วย อาทิเช่น สามารถที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ได้ ดูทีวีฟังรู้เรื่อง หรือเวลาซื้อของมาต้องประกอบเองก็คือสามารถอ่าน วิธีการในการติดตั้งได้ในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการหาคำศัพท์จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนเราที่จะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะคะ ต่อไป เมื่อมีแรงจูงใจแล้วอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วให้ฝึกพูดคุย ลองพูดคุยกับคนรอบข้างนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในห้องเรียน เพื่อนในชั้น พูดคุยกับคนขายของที่เราไปซื้อของ แม้แต่การทักทายธรรมดานั่นก็เป็นการฝึกเหมือนกัน เพราะว่าเราคนไทยเราปากของเราบริกล้ามเนื้อปากปากของเราสมองของเราตาของเราทุกอย่างน่ะมาโดนฝึกมาจากภาษาไทยกันหมด แต่เมื่อเราต้องเรียนภาษาใหม่มันก็ต้องเหมือนกันบริหารปากบริหารลิ้นบริหารกระพุ้งแก้มบริหารสมองให้มีการจดจำคำศัพท์ใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้ว ควรจะมีการกล้ากล้าที่จะฝึกพูดคุยกับคนอื่นๆนะคะ สี่ ให้ดูข่าวทางทีวี ซึ่งคุณสามารถดูข่าวทาง ยูทูป ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีเยอะแยะ เช่น ถ้าของประเทศสวีเดนก็ Nyheter på lätt Svenska นั่นก็คือการประกาศข่าวหรือการออกข่าว ในประเทศที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนนะคะ โดยที่ผู้ประกาศข่าวจะพูดช้า และก็มีตัวอักษรข้างใต้ทำให้เราได้อ่านได้ ทีนี้ถ้าเผื่อคุณโหลด เว็บไซต์นี้มาในมือถือ แล้วคุณก็สามารถจะกด pause ได้เพื่อที่คุณจะสามารถจดคำศัพท์ หรือคุณสามารถที่จะจดกด pause เพื่อที่จะออกเสียงตาม หรือคุณสามารถที่ จะ repeat repeat ที่ละหรือทบทวนซ้ำเพื่อที่จะออกเสียงตามหรือเขียนได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ หรือทดลองฟังวิทยุของท้องถิ่นดูนะคะ ให้สังเกตจากแรกๆ เช่น คุณอาจจะเริ่มจากการหัดฟังว่าวิทยุเขาพูดถึงว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เป็นวันอะไร เป็นวันสำคัญอะไร หรือ เป็น วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ย อันนี้คือการฝึกฟังนะคะ เรื่องทั่วไป อันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะ ที่ลองทำดู เสร็จแล้ว ห้า พยายามตั้งคำถามให้มาก ถามว่าทำไม ทำไม ทำไม เพราะว่าเวลาที่เรารับ เรื่องราวความรู้มาจากคุณครูของเราเนี่ย บางทีน่ะเขาใช้คำที่ต่างกัน แต่พอเราไปลองแปล เฮ้ย แปลเหมือนกันว่ะ และแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ทำไม ทำไมมันถึงใช้อย่างเงี้ย อันนี้คือการตั้งคำถามว่าทำไม อาทิเช่น ครูได้เคยทำคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องเอ่อคำที่แปลว่ายืน ซึ่งคำว่า stå แปลว่ายืนก็คือยืนเฉยๆ เราเห็นว่าเขายืนอยู่แล้ว กับ ställa นะคะ เช่น ställa mig อย่างเงี้ย หรือ ställa sig ก็คือเป็นการลุกขึ้นยืน สองคำนี้อย่างที่ครูเคยบอกก็คือว่ามันมีความหมายเหมือนกัน เขียนต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ ใช้ต่างกัน พอเราตั้งความสงสัยว่าทำไมมันทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงใช้อย่างนี้ทำไมถึงใช้คำนี้ ทำไมถึงแปลว่าอย่างนี้ ใช้อันนี้ในกรณีไหนอันเนี้ยมันจะช่วยให้เราไปศึกษาข้อมูลหาหาความรู้เพิ่มขึ้น จะทำให้เราอ่ะ เก่งขึ้นนะคะ ต่อไปหก อย่าเลิกล้มความพยายาม ครูเข้าใจมีหลายครั้งที่เรารู้สึกท้อแท้ มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่ามันยากจัง มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าทำไมแกรมมามันยากจังวะทำไมคำนี้ออกเสียงไม่ได้ทำไมคนนั้นต้องมาหัวเราะเยาะเยาะฉันว่าฉันอะพูดไม่ได้ทำไมคนนั้นต้องมาดูถูกฉันว่าฉันออกเสียงไม่ดี บางคนที่เขาพูดเขาอาจไม่ได้ต้องการที่ทำร้ายจิตใจเราก็ได้ แต่ตัวเราเองอ่ะอาจจะคิดไปทำให้ตัวเองอ่ะกดกดตัวเองไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ เมื่อทุกครั้งที่เกิดอุปสรรค อย่าเลิกล้ม อย่าท้อแท้ ครูจะบอกตัวครูบี่บี๋เองก็เช่นกัน ครูบี่บี๋เคยออกเสียงคำว่า sjuk ที่แปลว่า เจ็บป่วย นะคะ ครูบี่บี๋ออกเสียงผิดซะด้วยซ้ำออกเสียงไปเป็นเหมือนตัวโคอูโคก็คือ แปลว่าอวัยวะเพศชายอะไรเงี้ยซึ่งและโดนเพื่อนหัวเราะเยาะด้วย ครูบี่บี๋กลับมาถึงบ้าน นอนแบบมือก่ายหน้าผากอ่ะ คืนนึงเลยนะ แต่วันรุ่งขึ้นครูบี่บี๋ตั้งใจว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะพูดคำนี้ให้ได้ถ้าฉันพูดอย่างนี้ไม่ได้มันจะต้องมีวิธีอื่นในการพูดเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคำศัพท์ที่คุณออกเสียงบางอย่างไม่ได้คุณรู้ไหมภาษาสวีเดนเหมือนภาษาไทย คุณสามารถใช้คำศัพท์คำอื่นแทนคำนั้นได้ อาทิเช่น sjukhuset ที่แปลซึ่งแปลว่าโรงพยาบาลถ้าคุณออกเสียงไม่ได้คุณสามารถออกเสียงเหมือนสต็อกโฮล์ม sjukhuset แปลว่าโรงพยาบาลหรือใช้คำอื่นก็ได้ Lasarett ก็แปลว่าโรงพยาบาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถทำได้หมดหาคำอื่นมาแทนแล้วคุณก็ จะได้ไม่ไม่รู้สึกกังวลมากเหมือนภาษาไทยคุณสามารถใช้คำนั้นแทนคำนี้ได้เหมือนกันลักษณะเดียวกัน ต่อไปสำคัญก็คือว่าข้อเจ็ด เรียนรู้จากไอดอลหรือเรียนรู้จากครูเรียนรู้จากไอดอลคือเรียนรู้จากคนที่เก่งๆคุณสามารถไปดู ยูทูบ นะคะดู เอ่อ Facebook ยูทูป จากหลายๆคนที่เขาทำแชร์ไว้หรือหลายคนทำ ยูทูบ แชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นไว้หรือวิธีการหาคำศัพท์วิธีการโหลดเว็บไซต์ต่างๆคุณเรียนรู้จากเขาได้หมดเลยนะคะหรือคุณเรียนรู้จากครูครูในโรงเรียนก็ได้ที่เป็นชาวสเวนซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติซะด้วยซ้ำมาเป็นครูที่ เอส เอฟ อี ตอนนี้นะคะ หรือจะเป็นครูคนไทยที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณ connect กับเขาได้แล้วเขาอธิบายคุณให้คุณเข้าใจ จริงๆแล้วอ่ะการที่มีครูคนไทยมาสอนภาษาสวีเดนคุณน่ะ มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เราพูดภาษาเดียวกันน่ะ แล้วคุณจะเข้าใจได้ดีขึ้นแล้วไปทำให้คุณอ่ะเรียนได้เร็วขึ้นทำไมครูถึงพูดอย่างนั้นตอนที่ครูเริ่มเรียนภาษาสวีเดนน่ะมันไม่มีใครที่เราจะหาได้เลยเพราะเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าใครก็ทำเว็บไซต์ใครก็ทำ Facebook ใครเขาแชร์ข้อมูลไปมาอะไรเงี้ยเราก็ดูได้แต่ก็คุณวิก็ได้ตามดูนะตามดูหลายๆท่านเช่นคุณแอม Swedish for Thai คุณมะกรูดเงี้ยคุณวิก็ตามดูทุกวันนี้ก็ตามดูอยู่ตามดูเพื่อเราก็ศึกษาความรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้จากพวกเขาพวกเขาคือไอดอลของครูเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็เช่นกันค่ะ เจ็ดเทคนิคที่คุณได้วันนี้คุณลองไปทำดู สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะครูจะพยายามหา วิวดีๆเพื่อจะทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะคะก็ขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ